ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนผู้ให้บางครั้งสุขใจมากกว่าผู้รับจริงๆนะ <laughs> จะบอกให้
ให้เจ้ามากอย่างนี้ ไม่ดีหรือแม่คุณ
ขอบคุณอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา
การได้ช่วยคนให้พ้นทุกข์ถือว่าเป็นการทำกุศลและสร้างผลบุญให้บังเกิดแก่ชีวิตเราเพราะพระท่านบอกว่าศีลคือสะพานทานคือเสบียงให้เราได้เดินต่อไปในภพหน้าชาติหน้าใครจะเชื่อหรือไม่มวก.ไม่ว่ากันแต่พระพุทธเจ้าท่านได้ทำมาแล้วหลายคนของผู้ใจบุญนำสิ่งของมากมายมามอบให้อาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาเพื่อมอบให้กับคนทุกคนยากยามนี้ก็มีจุดประสงค์ตรงกัน
ขอขอบคุณพี่พยงนะฮะที่นำสิ่งของต่างๆมาช่วยกันตอนนี้ก็ พี่น้องคนไทยเดือดร้อนกันทั้งประเทศเลยโดยเฉพาะคนที่อยู่ในกรุงเทพนะฮะตอนนี้ตกงานกัน เยอะแยะเลยร้านค้าต่างๆก็ขายของไม่ได้ คนที่ทำงานห้างก็ห้างก็ปิดโรงงานก็ปิดลำบากกันทุกคนครับ ขอบคุณมากนะครับ
คุณพยงแซ่ลิ้มเป็นเจ้าของสินค้าแบรนด์โอชาและเป็นนายกสมาคมไส้กรอกไทยชื่นชอบและศรัทธาอาจารย์ไพโรจน์มานานแล้ว
ดีใจฮะได้ร่วมบุญกับพี่คำรณหว่างหวังศรีแจ้งไปว่าจะบริจาคสิ่งของให้กับผู้เดือดร้อนในช่วงโควิด
อาจารย์ไพโรจน์ก็เป็นตัวตั้งตัวตีนะ
ครับถือว่าบอกบุญกันฮะโดยมุมเราเต็มใจอยู่แล้วครับมี นมข้นหวานตาโอชามีหมูหยองวันนี้มาหลายพันซอง
โดยอานิสงส์อันประเสริฐขอให้คุณพยงจงไปเกิดเป็นดาว
แม่
รสชาติยังไงครับ
แซ่บแซ่บพี่น้องครับหมูยอยี่ห้อโอชาเด้อ
เหลือเฟือจกมกและสมจิตจงจอหอก็มาสร้างความบันเทิงพอยิ้มกันได้
เหลือเฟือเปิดปากแลบลิ้นแลบลิ้นแลบลิ้นสูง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 
เป็นไงครับรสชาติเป็นไงฮะ เหมือนนมไหม
เหมือนนมเลย
อร่อยไหม
มึงให้กินกูกินทำไมเนี่ย
ผมรู้สึกมีความสุขที่ได้ออกมาช่วยอาจารย์แล้วออกมาให้คนอื่นครับ
นี่สิของจริงกับชีวิตจริงที่เราจะไม่ทิ้งเพื่อนไทยที่ทุกข์ยากยามนี้ขอรับ
ผู้ให้ก็มีความสุข
ครับ
เผลอๆมีความสุขยิ่งกว่าผู้รับ
ใช่ครับ
จำไว้นะและพี่น้องคนไทย สุขอนามัยเป็นเรื่องสำคัญวิธีเดียวคือการป้องกัน ถ้าเป็นแล้วนั้นต้องรีบรักษาเอ่ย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  ข่าวดีๆกับพี่คำรณคนไทยทุกคนยังสุขไม่ได้ถ้าเพื่อนเพื่อนคนไทยอีกหลายคนยังทุกข์ยากจากโควิดนะ <laughs> จะบอกให้ถ้าเป็นแล้วนั้นต้องรีบรักษาเอ่ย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 